สวัสดีครับผม baykilamer และผมไม่ได้มาเล่น Roblox ซึ่งผมกำลังนั่งหาเกมเล่นใน Steam อยู่ และผมก็ไปเจออยู่เกมหนึ่งมันเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว และมันก็ลดราคาด้วย ซึ่งผมก็เลยไม่เอาไปดูเกมอื่นดีกว่า และผมก็ไปเจอเกมหนึ่งเป็นเกมที่ผมอยากเล่นแล้วก็ลดราคาเหมือนกัน ก็เลยเอาเกมนี้แหละ ก่อนที่เราจะไปดูเราต้องมาอธิบายก่อนถึงจะได้เข้าใจ เราจะได้รับบทบาทเป็นคนที่อยู่ในเรือดำน้ำแต่หน้าน้ำที่เราอยู่ไม่ใช่ที่โลก แต่เป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีที่เต็มไปด้วยรังสี และมีปีศาจใต้น้ำมากมายเลยที่อยู่ในนั้นน่ะซึ่งคนในเรือดำน้ำจะได้รับบทบาทแตกต่างกันออกไป เช่น กัปตันมีหน้าที่ขับเรือดำน้ำและเป็นคนรับภารกิจต่างๆ 2. Security มีหน้าที่คุ้มกันทุกคนในเรือ 3. Engineer มีหน้าที่ดูแลเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของเรือดำน้ำ 4. Mechanic ซ่อมเรือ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  5. Medic มีหน้าที่ใช้ยารักษาคนบนเรือ สุดท้าย Assistant ซ่อมเรือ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 ส่วนวิธีเล่นนั้น เราต้องไปรับภารกิจต่างๆ เพื่อหาเงินมาซื้อเสบียง อัปเกรดเรือดำน้ำหรือซื้อของปัญญาอ่อนและฟุ่มเฟือย ซึ่งภารกิจก็มีหลายอย่าง เช่น ส่งของขุดเหมือง จนไปถึงล่าสัตว์ประหลาด และสิ่งที่จะทำให้เรือเราพังนั้นไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาด แต่เป็นการกระทำของเราด้วยก็มี เช่น ไฟดับ น้ำรั่ว ไฟไหม้ หรือเรือระเบิด เอาละเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมน็อตจีน และก็พีจะไปได้สักกี่น้ำ สวัสดีครับลูกเรือ
หันเขาคือหันหน้า
สวัสดีครับ
ยังไงเนี่ย
ว้าว shit ว้าวว้าวมานี่มานี่ทุกคนทุกคนมาห้องนี้ อันนี้คือห้องปืนใหญ่ อ้าวมันไม่มีปืนอ่ะ มาลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ยห้องข้างล่างออกซิเจนเหรอ
เหี้ยเกมแคป
ไงวะเอานั่นแหละ
เลี้ยโหล่วง
ตกลงมาเลย
แฮปปี้บิวของแท้เลยเนี่ย ไม่แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
วิ่งได้
Mission Biohazard ภารกิจส่งไข่ปรสิต
มันเล็งปืนยังไง
เฮ้ยใครต่อยกูเนี่ยอะไรครับต่อยกัปตันเหรอหมอหิวหน่อย
จิบ ลงข้างล่างดีจิบ ลง ข้างล่าง
มันเล็งปืนยังไงวะอ๋อ
เนี่ยกดตรงเนี้ย
ตายตาย
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
อะไรอะไร
โดนอกเลย
ฉีดยาไงวะ ฉีดยาไหม
แล้วมายิงกูทำไมกูจะเอาเหรอ
ฉีดยาไม่ มา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกูเป็นต้นใครยิงกู
มึงไม่ มึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยวเหรอเปรี้ยว
ใครยิงกูกูจะตาย
เฮ้ย ยิงเหรอกระสุนหมด
ตกข้างน้ำตกน้ำ
อะไรครับไอ้จีนโอ้ยิงทำไม เฮ้ยกระสุนหมดรู้กระสุนหมดแล้วมันฮิวยังไงอะหมอ
ฮิวไม่ได้ผมฮิวไปแล้วอ่ะนี่ปืนฮิวหรือเปล่า
เอา
อุ้ย
มึงตีหัวหมอทำไมจีนไอ้ security เนี่ยอ้าว
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
ไอ้จีนฆ่ากัปตัน
ฆ่ามัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูต้องตีโอ้ย
โอเคได้เรือใหม่ละ
แล้วกูต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ไปเปิดเตาปฏิกรณ์ก่อนอันนี้เป็นภารกิจล่าสัตว์ประหลาด
เนี่ยกูชาร์จอะไรอยู่ไม่รู้นะดูดิ
อ๋อไอ้ตู้นี้มันเป็นตู้ไฟ
กูต้องเปิดไฟตันเลยป่ะหรือว่าเปิดไว้ไง
อย่าสูงมากอย่าสูงมากเอาเป็นสีเขียว
สีเหลืองกัน
ไม่สีเหลืองก็ไม่เอาสีเขียว
แต่แล้วเครื่องนี้คืออะไรเครื่องนี้คืออะไร
ว่ะเครื่องนั้นนะอันนี้เป็นที่เติมกระสุนปืนใหญ่มันเป็นปืนเลเซอร์นี่มึงลองกดตรงนี้ดิ
ฟิว เติมกระสุนเหรอ
มันจะเป็นการใช้ปืนใหญ่เว้ยเนี่ยไอ้แท่นั้นแหละจะยิงเล่นนะเว้ยมีกระสุนหมด เอา อ๋อเตาปฏิกรณ์อยู่ตรงนี้เองใช่ป่ะ nuclear reactor แล้วทำไมพลังงานแค่นี้เนี่ย
ถ้ากูยิงใส่เรือตัวเองมันเป็นไรปะวะ
ไอ้อย่ายิงดิเอ้ยอ๋อเย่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 
ผมเอา
ทำไมมัน overheat อะเพื่อน
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
เอาแล้วผมปิดแล้วผมปิดแล้วผมปิดแล้ว
ทำไมมัน overheat อะเพื่อนไฟดับ
ปิดแล้ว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 
ไหนลองเปิดใหม่ดิลองเปิดใหม่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ต้องดูตรงนี้ตรงตู้ไฟ
ระเบิดตู้
power ต้องห้ามเกิน load ใช่ป่าวะน่าจะใช่น่าจะใช่
อ่ะ
เฮ้ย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 
เอา fuel มาสี่หลอด
ฮะ ไอ้ไฟไหม้แล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้กระเดีย ดับไฟดับไฟเร็วดับไฟเร็ว
ถังดับเพลิงอยู่นี่
ถังระเบิดเร็วเร็วเร็ว
ไปกูไปกูไป
เร็วโอ้เป็นลมเป็นลมเห็นเรือไฟไหม้เป็นลม
คลิกคลิกคลิก
ผมไม่ได้ไปไหนกันเฮ้ยใครปิดประตูเนี่ย
ไปไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้ยวิ่งชนกันทำไมเนี่ย เอา โดนไฟเผาตาย
กูดูกูไม่ได้มันเป็นอะไร
ตายแล้วสองคนแล้วเพื่อน เอาไงดีวะ เพื่อนโอ้เห็นเรือเป็นงี้เป็นลมมากูจะวิ่งนะ ว้า ว้า
ศพไปแล้วพี่เอา
ยิงกูทำไม
ไหนๆเราก็จะตายแล้วเพื่อน
เอาพี่ขึ้นมาได้ไง
ขึ้นมา
เอา
แล้วยิงกูทำไมเอ้า
เอา
ไอ้เหลือง
จะรู้ไหมเนี่ยมึงมาขวางทางกระสุนกูเนี่ยเอาละต่อไปนี้จะมีสมาชิกเพิ่มนั่นก็คือบอมและก็พีทพีทเนี่ยทำให้ผมนึกถึงลูกพีชซึ่งมันสีชมพูแต่ถ้าเรากลับสีลูกพีชมันจะกลายเป็นสีฟ้าและสีฟ้าเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง Point sender ร้านที่จำหน่ายบัตรเติมเกมต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Steam Wallet Apex FIFA และที่สำคัญเลย Roblox Gift Card ซึ่งถูกมากๆและสามารถสแกนจ่ายได้ด้วยลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปครับ นิดหน่อยนิดหน่อยหาตังค์กินข้าวเชิญดูต่อได้เลยครับ เฮ้ยกูเลือกเรืออะไรมาวะ
เรือโพไซดอนหรือเปล่า
ชิบหายแล้วกูเลือกเรืออะไรมากูเลือกเรืออะไรมา มึงไปกด spacebar ทำไมล่ะไอ้ตรงที่มึงเหยียบอยู่นี่คือที่ยิงปืนใหญ่นะส่วนตรงนี้คือห้องกัปตันกูจะอยู่แถวนี้นะ
อันนี้คือห้องอะไร
ห้องนี้เป็นห้องตู้ไฟส่วนในเครื่องนี้เอาไว้ใส่ถังออกซิเจนห้องนี้เป็นห้องออกข้างนอกใช่ไหม อ้าวไม่ใช่
มั่วกัปตันมั่ว
อ๋อนี่เป็นห้องอาวุธทุกคนห้องอาวุธอยู่นี่ตรงนี้ส่วนนี้เป็นห้องสูตรเวลาใส่ชุดนี้เราจะว่ายน้ำออกไปได้ตรงนี้เป็นประตูออกจากยานอย่ากดนะเดี๋ยวน้ำเข้าภารกิจทำลายรังมูดราปเตอร์อ่านถูกปะวะกูไปบังคับเรือดีกว่า
ไปด้านล่างก่อน
เปิดเรดาร์ แล้วก็ค่อยๆลากเป้าหมายอยู่ในถ้ำ700 เมตร ยังไม่มีสิ่งผิดปกติ
จะทำอะไรทำอะไรเนี่ย
ไออัน
ไหน
เฮ้ย
อ่ะกล่องที่หนึ่งกล่องที่สอง
เดี๋ยวทุกคน
กล่องสองกล่องสอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
wedding two wedding two อ่ะเจอ
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
wedding two อ่ะเอา
กัปตัน
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาไปคุมปืนใหญ่ข้างบนไปคุมปืนใหญ่ข้างบน
ไว้เข้าไว้ก่อน
ใหญ่ข้างบนเป็นใหญ่ข้างบน
เขาบอกให้ไปคุมยางบนไปเร็ว
ผมอยู่ครับผมอยู่ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ท้ายเรือ
ฮะ
แล้วมาคุมมัน
โอ้โอ้โอ้
ข้างล่างเป็นหินข้างล่างเป็นหินกำลังจะชน
ไม่ชนไม่ชน ไปชน
ผมยิงไปสองสามนัดแล้ว
ตัวเป็นยังไง
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนลูกไอ้เนี่ยลูกบอลตุ้มๆอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นทำให้เรามึนตัวนั้นทำให้เรามึน
ว้ากูอ้วกไอ้เหี้ยโอ้ผมไม่หยุดเลยอ่ะ
กูกำลังขับหนีมันอยู่กูกำลังขับหนีมันอยู่มันตามมาไม่หยุดมันตามมาไม่หยุด
เฮ้ย
เฮ้ยใครลากเนี่ยโห
กดผิดกูกดผิด
มันตายแล้วพี่ผมมันตายแล้วไอ้เหี้ยท้องเพื่อนมันปวดแล้วพี่ท้องเพื่อนมันปวดแล้ว
ทุกคนเราถึงหน้าถ้ำแล้วถึงหน้าถ้ำแล้วโว้ยเพื่อนไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อน
ไม่ไหวแล้วพี่ชายกับใส่ลายซ้ายพี่
เฮ้ยเดี๋ยวออกไปยิงมันก่อน มาพร้อมไหนว่าไปอยู่ไหน
ไอ้พี่ไอ้ไปไหนอ่ะ
กูจะไปฆ่ามันเพื่อน
อยู่ที่เดิมน้องอยู่ที่เดิม
ว้า
แกกูหมดแกกูหมด
กูยิงไล่มันไปแล้วเพื่อนกูยิงไล่มันไปแล้วเพื่อนกูกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนทำไมกูยังมึนอยู่วะ
พี่ว่านี่ภาพหลอนไหมเหมืองฮะไอ้ไฟไหม้อย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ะต้องลอง อ้าวไม่เป็นไรดิเฮ้ยมันเป็นภาพหลอนทุกคน
ไฟเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
เออดิมาดิกูจะพายดูตัวใหญ่ตะกี้
เฮ้ยเฮียจะฆ่ากูหรือไงล่ะไอ้เฮียกูไม่ได้ใส่
อ้าวเตอ
อยู่ไหน
เดี๋ยวเรือมันขยับเหรอไอ้กูจอดเรือไว้ทำไมเรือขยับอ่ะหรือกูหลอนไปเองหลอนหนักมากเพื่อน
เราทำอะไร
ว้าช่วยกูดิช่วยกูดิยิงมันยิงมันข้างล่างข้างล่างอย่ายิงมัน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 
ยิงเฮียเป็นปืนไฟ
โอ้ยกูมี rocket launcher แล้วเพื่อนฮ่ากูจะไปยิงมัน
ทำไมรู้สึกว่าเรือมันโคลงเคงเวงวงอ่ะ
เออนั่นดิ
ชนนี่เรือชนกัน
เห็นแต่ปีเตอร์กูเห็นแต่ปีเตอร์กูเห็นแต่ปีเตอร์ที่
เฮ้ยมันมีตัวมาชนเรามีตัวมาชนเรากูจะยิงมันนะกูจะยิงมันนะ เฮ้ยเดี๋ยวใครทำอะไรเรือทำเป็นเรือดิ่ง
เอาเลยน้อง
เฮ้ยเดี๋ยว มึงทับกู
มันผลักกูเรือไปตะกี้
ตัวมันใหญ่มากตัวมันใหญ่มากมึงลองมาดูข้างนอกไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
ไปยังไงออกไปยังไงออกไปไม่ได้
ว้าโดนแดกไอ้เหี้ยกูโดนแดกกูโดนแดกกูโดนแดกกูโดนมาแดกช่วยด้วยช่วยด้วยโดนมาแดกช่วยด้วยช่วยด้วยโดนมาแดกกูโดนมาแดกกูโดนมา มึงดูใต้เรือมึงดูใต้เรือดิมึงดูใต้เรือดิ
มันตัวใหญ่มากมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยระวังระวังใครอะใครอะ
ไปแล้ว
เฮ้ยรอดเหรอโอ้โห
แต่กี้เนี่ยตัวมันใหญ่มากเฮ้ย
เอาไข่ไปแดกไหมไข่ไปแดกไหมกูให้ไข่ไหม อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันลงไปแล้วมันลงไปข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างเฮ้ยมันพุ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันทองมาแดกมาแดกมาแดกกูมาแดกมาขยับ
ปลาทองปลาทอง
มาดิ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 กูตาย
แล้วเหลือกูคนเดียวกูไอ้น็อตเหลือเราสองคน
ไปเว้ยเราต้องเรือแล้วเดินเรือหนีไปดีกว่าไอ้เหี้ย
จริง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 
ไอ้แล้วตัวข้างล่างเอาไงอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยพวกมึงอย่าลืมไปเติมเอาเฮ้ยตัวบนตัวบน
โอ้ยที่อยู่ข้างบนด้วย
มันเยอะมันเยอะมากเยอะมากไอ้นัท
ชิวจัดว่าอยู่เช้าอ่ะ
โอ้ยที่มีโอ้ตัวอื่นตัว
โอ้ยเหี้ยปลาทองปลาทองอุ้ย เฮ้ยใครออกไปอ่ะกูไม่แนะนำเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่เดี๋ยวกูไปสู้มันเองกูอ่ะเป็นวีรบุรุษ
มึงเอาอาวุธไปด้วยนะแล้วมึงไปสู้อ่ะ
กูวีรบุรุษแค่นั้นแหละ นี่แม่งเล่น
อุ้ยที่ตัวทองยี่ตัวทองคนน่ากลัวเลยอ่ะ
นี่เกมเหี้ยอะไรน่ากลัวจังเลยเนี่ย
ที่บทง่ายจริงเนี่ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว่ะ เฮ้ยอย่ายิงมั่วดิ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้โห
ได้
โอ้ยเรียบร้อย
ได้
ไอ้ลาเลยไอ้ลาไอ้ลา
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าใครดูแล้วหงุดหงิดก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นตาแรกก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะส่วนใครจะซื้อเกมนี้ก็มันไม่ลดแล้วนะเหลือ300เท่าเดิมแล้วถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมอื่นนอกจาก Roblox ก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโอเคแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือ ถ้าคุณเจอสัตว์ประหลาดใต้ทะเลคุณจะทำอย่างไร นะสำหรับวันนี้เกม Barotrauma ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย